ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ กลับมาเจอกันในคลิปพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ค่ะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในภาพรวมค่ะ ตามหลักของโหราศาสตร์ไทยที่เราจะดูการโคจรย้ายของตัวดวงดาวในแต่ละช่วงวันมาเป็นคำพยากรณ์ ซึ่งก็สามารถฟังได้ทั้งความเป็นลัคนาแล้วก็ตัวราศีนะคะ ซึ่งในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะมีการโคจรย้ายของตัวดวงดาวในการเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศี เริ่มต้นกันในวันที่ 1 พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก ในวันที่ 3 พฤศจิกายน ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกันย์ ในวันที่ 4 พฤศจิกายน พระเกตุจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภ ในวันที่ 15 พฤศจิกายน ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก ในวันที่ 17 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก และในวันที่ 24 พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีธนู นี่ก็คือการโคจรย้ายของตัวดวงดาวในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีกันและลัคนาราศีกันท่านมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีในช่วงระยะเวลานี้ดาวพุธโคจรค่อนข้างที่จะวิปริต มีการเดินหน้าสลับกับการถอยหลังซึ่งจะเกิดขึ้นภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ส่งผลถึงเรื่องราวของความเป็นตัวตนของเจ้าชะตาค่ะนะเพียงแต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้ดาวพุธโคจรไปอยู่ในเรือนที่เรียกว่าเป็นเรือนชะตาที่ดีก็อาจที่จะมีทั้งผลดีและผลเสีย อาจจะให้น้ำหนักของความเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แต่ดาวที่โคจรไม่สม่ำเสมอก็หมายถึงการคิดการตัดสินใจในช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องระมัดระวังค่ะ เรื่องราวสำคัญสำคัญเรื่องราวใหญ่ๆในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังเพิ่มความละเอียดถี่ถ้วนเข้าไป ซึ่งเราจะมาเริ่มต้นกันนะในคำพยากรณ์ในช่วงของวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานของเจ้าชะตาก็มีลาภผลค่ะ แต่อาจจะเป็นลาภผลที่มาด้วยความไม่ค่อยที่จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีกว่า คือลาภผลที่ได้มามันก็มีอุปสรรค มันก็มีปัญหา มันมีเรื่องราวที่เจ้าชะตาอาจจะต้องเข้าไปสะสางไปเคลียร์ไปแก้ โดยเฉพาะอุปสรรคในเรื่องราวของตัวการเงินก็เป็นตัวแปรหนึ่งค่ะ ท่านใดที่ประกอบธุรกิจค้าขายลงทุนในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้ จนถึงในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการเงินที่หมุนไม่ค่อยทันนะคะ อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องราวของตัวการงาน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงของต้นสัปดาห์แบบนี้ ในวันที่ 1 พฤศจิกายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก เป็นภพสหัชชะของเจ้าชะตา ดาวพุธจะอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวเสริฐค่ะ แล้วก็มีบทบาทความสำคัญเพราะเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวการงาน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาเองก็จะต้องเรียกว่า ต้องแปรสภาพตัวเองนะคะ อย่างคนที่เคยเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้านเนี้ย ก็ต้องลองเปิดโอกาสให้ตัวเองเข้าไปเขาเรียกว่าศึกษาหาความรู้ไปหาเพื่อนฝูงไปหากลุ่มสังคมนะ ดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในของความเป็นสหัชชะหมายถึงการเดินทางการเข้าสังคมการพบปะผู้คน แล้วสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นลาภผลคืนกลับมานะ เพราะฉะนั้นการงานในช่วงนี้เวลานี้ต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่าเปิดตัวนะคะนะ เราทำอะไรเราค้าขายอะไรในช่วงนี้เวลานี้ก็ต้องขยันที่จะเขาเรียกว่าพูดคุยบอกกล่าวนะคะ มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องมีความกระตือรือร้นแล้วมันจะมีลาภผล ซึ่งดาวพุธอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวเสริฐมันคือเดินเร็วนะคะกว่าปกตินะก็จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 23 พฤศจิกายน ในวันที่ 3 พฤศจิกายนค่ะนะดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกันย์ทับลัคนาเรือนชะตาของตัวท่าน สำหรับท่านใดที่มีดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีกันเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้ามาทับดาวอาทิตย์จะส่งผลให้เจ้าชะตามักจะมีลาภผลค่ะจากมิตรสหายหรือญาติผู้ใหญ่ แต่สำหรับท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันมักจะมีลาภผลแต่ลาภผลที่ได้มาก็อาจจะเก็บหรือรักษาไม่ค่อยอยู่นี่ก็คือนิยามความหมายเมื่อดาวศุกร์โคจรกลับเข้ามาทับลัคนาหรือทับดาวอาทิตย์ในดวงชะตาของตัวท่าน ซึ่งตัวดาวศุกร์เองก็เป็นดาวที่อยู่ในเรือนชะตาที่ดีนั่นหมายถึงเป็นเจ้าเรือนในภพสุภะและภพของตัวการเงินมีการเงินโคจรเข้ามามีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเจ้าชะตาเองจะเป็นที่รักใคร่นะคะของผู้ใหญ่จะทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้ถ้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ไปมักจะได้รับผลดีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนและมักจะมีโชคลาภต่างๆนานาบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลนะคะหรืออาจจะได้รับข่าวดีนะที่จะมีเกิดขึ้น แต่สิ่งหนึ่งเมื่อดาวศุกร์โคจรอยู่ในราศีกันดาวศุกร์จะอยู่ในตำแหน่งของการเล็งพระราหูที่อยู่ในราศีมีนในเรือนของความเป็นภพปัตตนิ คู่นี้เวลาเขาทำมุมถึงกันเนี่ยมันจะให้ผลในเรื่องราวของความมัวเมาลุ่มหลงดาวศุกร์เป็นดาวกิเลสสมบัตินะดาวราหูนี่เป็นดาวแห่งความมัวเมาช่วงนี้เราอาจจะมัวเมาในเรื่องราวของตัวลาภผลผลประโยชน์หรือสิ่งที่เราพึงจะได้รับตลอดจนในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็มีส่วนนะคะบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะเสียเปรียบคนต่างเพศหรือคนที่เข้ามาพัวพันนะคะกับเจ้าชะตา อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่หรือต่างแดนใครที่กำลังคุยกับนะกับเขาเรียกว่าคู่เพศตรงข้าม ซึ่งเป็นคนต่างชาติ คุยในลักษณะของการโลกออนไลน์ในช่วงระยะเวลานี้ ต้องระมัดระวังความมัวเมาลุ่มหลง หลงเสน่ห์เพศตรงข้าม อาจจะทำให้เราเสียเงินเสียทรัพย์ได้ เพราะดาวคู่นี้เขาทำมุมถึงกัน มันอาจจะให้ผลเสียในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเสียเปรียบเสียเงิน หรือบางท่านก็อาจจะมีเรื่องราวที่เสียหายมากกว่านี้ค่ะ ซึ่งตัวดาวศุกร์เองจะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 30 พฤศจิกายน ในวันที่ 4 วันที่ 5 พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์ลาภผลจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา ท่านอาจจะมีโชคลาภจากการเดินทางการเข้าสังคม มิตรสหายนะเพื่อน คนสนิทคนใกล้ชิดหรือพี่น้องนะก็จะเข้ามามีอิทธิพลบทบาทกับเจ้าชะตา ส่งผลดีถ้าในมุมของตัวการงาน เจ้าชะตามีเกณฑ์เข้าไปติดต่อเจรจาขอความช่วยเหลือหรือพูดคุยในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการเงินการค้าขายการลงทุน มักจะมีลาภผลดี ในวันที่ 4 พฤศจิกายน พระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภเป็นภพสุภะของเจ้าชะตา พระเกศจะโคจรสถิตร่วมกับตัวดาวมฤตยูส่งผลให้ดาวคู่นี้มีกำลังค่ะ และอยู่ในลักษณะของการตีโกนถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่าน ทำให้ชาวราศีกันลัคนาราศีกันก็อาจจะมีซิกเซนส์มีสัมผัสพิเศษ บางท่านก็อาจจะมีโชคจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือโชคจากสิ่งที่เรามองไม่เห็น ตลอดจนอิทธิพลของตัวพระเกศก็ส่งกระแสไปถึงตัวพระราหู เมื่อดาวสองดวงนี้เขาทำมุมสัมพันธ์ถึงกันทำให้ราหูเองก็มีกำลัง ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีคนต่างเพศ อาจจะเป็นคนผิวขาว เป็นคนจีน หรือเป็นคนที่มีเชื้อสายนะในเรื่องราวของ เชื้อสายจีนก็ได้นะ หรือเป็นคนที่ ทำ เรื่องราว เกี่ยวข้องกับธุรกิจก็ได้ หรือเป็นคนที่เจอในเรื่องราวของสายการงานก็ได้ที่จะเข้ามาพัวพันกับตัวเรา แต่อย่างที่บอกว่าราหู เขาเป็นดาวที่มาจากในภพของความเป็นอริ ก็อาจจะเป็นคนที่เข้ามาสร้างปัญหาให้กับตัวเราก็ได้ หรือบางท่านในช่วงนี้เวลานี้ก็ต้องพิจารณาคนที่เข้ามาในลักษณะของมาจีบมาสานความสัมพันธ์นะ หรือคนที่จะเข้ามาในวงจรชีวิตของตัวท่านก็พิจารณาคิดแล้วก็เลือกให้ดี ในวันที่ 6 วันที่ 7 พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังอุปสรรคปัญหาเรื่องราวของตัวลาภผลนะอาจจะไม่ค่อยโดดเด่น ตลอดจนมิตรสหายเพื่อนใหม่ในช่วงนี้เวลานี้ก็อาจจะไม่ค่อยเกื้อหนุน บางท่านก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาในมุมของตัวการงาน ในวันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์ลาภผลมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา บางท่านก็อาจจะได้โชคลาภจากเขาเรียกว่ามิตรสหายเพื่อนกลุ่มใหม่ๆ หรือบางท่านก็อาจจะมีเขาเรียกว่าเพศตรงข้าม ให้ของขวัญของกำนัลหรือของที่ถูกใจ หรือบางครั้งก็อาจจะมีลาภปากค่ะ ในวันที่ 11 12 พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์ลาภผลของเจ้าชะตามีเกิดขึ้น แต่เป็นลักษณะของการเงินที่เข้ามา แล้วมีเหตุให้จับจ่ายใช้สอยออกไป อาจจะเป็นกระแสการเงินที่หมุนเข้ามาในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะ แล้วก็อาจจะถูกจับจ่ายไปนะ อาจจะหมดไปกับครอบครัว วงสังคม ญาติสนิทมิตรสหายนะ นี่ก็คือแหล่งที่จะทำให้เจ้าชะตามีเหตุแห่งการเสียทรัพย์ ในวันที่ 13 14 15 พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์ด้านดีของเจ้าชะตาก็จะเป็นในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเจรจา วาจาของท่านจะก่อให้เกิดทรัพย์ การเจรจาจะมีโชคมีโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะการเจรจากับเพื่อนหรือวงสังคมนะ หรือกับ คนสนิทคนใกล้ชิด ถ้าท่านใดมีเกณฑ์เข้าไปติดต่องานขอความช่วยเหลือ หรือติดต่อในเรื่องราวของ เขาเรียกว่าสิ่งต่างๆ วาจาของท่านจะก่อให้เกิดเขาเรียกลาภผล คือพูดให้ดียังไงก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องราวของตัวสิ่งต่างๆที่เจ้าชะตาได้ร้องขอนะ มักจะมีลาภผลดี ในวันที่ 15 พฤศจิกายน ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก เป็นภพสหัชชะของเจ้าชะตา ดาวอังคารโคจรกลับเข้าไปสู่ในเรือนของความเป็นเกษตร และได้ตำแหน่งของความเป็นเทวีโชค ทำให้ดาวอังคารมีกำลังนะ แล้วก็จะส่งผลในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลง ในช่วงระยะเวลานี้มิตรสหาย เพื่อนเก่า วงสังคม พี่น้อง ก็จะเข้ามามีอิทธิพลบทบาทกับเจ้าชะตา บางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้ริเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆนะ หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจที่จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์อยากขยับขยายต่อยอดนะ ทำให้เจ้าชะตาจะเป็นคนที่กล้าพูดกล้าคิดกล้าตัดสินใจ เพราะดาวอังคารโคจรร่วมกับตัวดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของตัวท่าน ท่านเองก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเสาะแสวงหานะ อยากจะทำนู่นนี่นั่นต่างๆ แต่เมื่อดาวสองดวงนี้เขาอยู่ร่วมกัน ทำให้เจ้าชะตาจะเป็นคนกล้าพูดกล้าคิดกล้าตัดสินใจ แต่บางครั้งในช่วงระยะเวลานี้คำพูดของเรามันก่อให้เกิดทรัพย์ได้ และมันก่อให้เกิดศัตรูได้ เพราะฉะนั้นจงระมัดระวังคำพูดที่จะสื่อสารออกไป ซึ่งดาวอังคารจะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน ถึง 26 ธันวาคม ในวันที่ 16-17 พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีเกณฑ์ของการเดินทาง อาจจะไปในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานหรือได้รับข่าวคราวของคนที่อยู่แดนไกลนะ อาจจะส่งข่าวมาบางท่านก็อาจจะได้รับข่าวของญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างแดน อาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วย หรืออาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับผู้ใหญ่คนในครอบครัวได้ ในวันที่ 17 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก เป็นภพสหัชชะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศนะ เมื่อโคจรเข้ามาจะให้ผลของการเปลี่ยนแปลง ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังนะ การเดินทางการเข้าสังคมนะ มีโอกาสที่จะไปเจอศัตรูคู่แข่งขันจากวงสังคม หรือคนสนิทคนใกล้ชิดมิตรสหายที่เราคิดว่าเขาจะเป็นเพื่อนเราช่วยเหลือเราสนับสนุนเรา อาจจะไม่เป็นอย่างนั้น ในช่วงระยะเวลานี้ บางท่านก็อาจจะมีเรื่องราวของความเดือดร้อนความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากคนใกล้ชิดนะ การขับขี่ยวดยานพาหนะ การเดินทางไกลหรือเดินทางไปกับเพื่อนในช่วงระยะเวลานี้ให้ระมัดระวังค่ะถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรที่จะหลีกเลี่ยง แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ควรที่จะเพิ่มความระมัดระวังในเรื่องราวของการเดินทาง โดยเฉพาะการเดินทางในช่วงของวันอังคารอย่างเงี้ยนะคะ ต้องระมัดระวัง วันอังคารหรือวันอาทิตย์นะ มันอาจจะมีเรื่องราวของความ ไม่สะดวกนะ ในเรื่องราวของการเดินทางซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วดาวอาทิตย์ก็โคจรร่วมกับตัวดาวพุธเป็นดาวคู่เจรจา เป็นดาวประจำตัวในช่วงระยะเวลานี้บางครั้งเจ้าชะตามักจะมีเรื่องราวของความเดือดร้อน อาจจะเกิดขึ้นจากตัวเรา อาจจะเกิดขึ้นจากธุรกิจการงาน อาจจะเกิดขึ้นจากการสื่อสารการเจรจา ซึ่งอาจจะมีผลได้ เพราะอาทิตย์นะกับตัวดาวพุธเนี่ยถือว่าเป็นดาวคู่เจรจา แต่อาทิตย์มันมาจากความเป็นวินาศบางทีอาจจะมีเรื่องราวปากเสียง เรื่องราวของความเสียหายที่เกี่ยวข้องกับคำพูดนะในช่วงระยะเวลานี้ หรือบางท่านก็อาจจะมีเหตุแห่งการเสียทรัพย์ได้ ซึ่งดาวอาทิตย์จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนถึง 16 ธันวาคม ในวันที่ 18-19 พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีเกณฑ์ลาภผลนะ อาจจะได้จากคู่ครองคนรักหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา อาจจะได้จากการเดินทาง อาจจะได้จากผู้ใหญ่นะในช่วงระยะเวลานี้มักจะมีเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้น ถึงแม้อาจจะเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ แต่มันก็ให้ผลดีกับเจ้าชะตา ในวันที่ 20-21 พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ อุปสรรคปัญหาในเรื่องราวของความเดือดร้อนความเสียหาย บางท่านก็อาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายนะหรือภาระหนี้สินซึ่งเกิดขึ้นจากบริวารลูกน้องนะคะกลุ่มคนเหล่านี้ในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะไม่ค่อยเกื้อหนุนกับตัวเราสักเท่าไหร่นะบริวารเราผู้ใต้บังคับบัญชาหรือคนที่เราให้การอุปการะเลี้ยงดูมักที่จะเป็นปรปักษ์แล้วก็เป็นศัตรูกับตัวเรา โดยเฉพาะในช่วงของ2วันนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องราวของความเดือดร้อนความเสียหายแล้วเจ้าชะตาเองก็ต้องเข้าไปมีส่วนในการแก้ไขสิ่งต่างๆในช่วง2วันนี้ต้องระมัดระวัง ในวันที่ 22-23 พฤศจิกายน ในช่วงระยะเวลานี้นะถือว่าเกณฑ์ด้านดีของเจ้าชะตาก็จะเป็นในมุมของความรักความสัมพันธ์โชคนะหรือโอกาสดีๆที่จะได้จากคู่ครองคนรักหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะมักจะมีลาภผลดี ในวันที่ 24-25 พฤศจิกายนในช่วงระยะเวลานี้บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลนะคะอาจจะได้รับข่าวคราวของญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างแดนอาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้ทำให้เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะแล้วอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องราวของตัวการงานนะคะอาจจะมี การงานที่เพิ่มมากขึ้นนะมีความรับผิดชอบมากขึ้นผู้ใหญ่อาจจะมอบหมายงานนะคะให้กับเจ้าชะตา ในวันที่ 24 พฤศจิกายนดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีธนูเป็นภพพันธุของเจ้าชะตาดาวพุธอยู่ในตำแหน่งของตัวดาวหมุนนั่นก็คือดาวที่โคจรไม่สม่ำเสมอนะมีเดินหน้าสลับกับการถอยหลังเมื่อดาวพุธโคจรเข้าไปในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องราวของความวุ่นวายที่เกี่ยวข้องภายในครอบครัวอาจจะมีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยทำให้เจ้าชะตาจะต้องเข้าไปเรียกว่าดูแลนะจัดการในเรื่องราวต่างๆรวมถึงในมุมของตัวธุรกิจการงานด้วยแต่ดาวพุธยังโคจรอยู่ในมุมที่ไม่ค่อยที่จะส่งผลดีกับเจ้าชะตา ซึ่งจะอยู่ในราศีธนูตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนถึงวันที่ 6 ธันวาคม ในวันที่ 26 27 28 พฤศจิกายนโชคลาภลาภผลมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาโดยเฉพาะในมุมของตัวการเงินแต่ได้มาอาจจะเก็บไม่อยู่หรือได้มาแล้วมีเหตุแห่งการเสียทรัพย์แต่ก็ยังไม่ต้องวิตกกังวลเพราะเดี๋ยวมันก็มีโชคลาภคืนกลับมา ในวันที่ 29 30 พฤศจิกายนในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การงานของเจ้าชะตาดีแต่อาจจะมีอุปสรรคปัญหามีเรื่องราวที่เจ้าชะตาจะต้องไปสะสางไปเคลียร์ไปแก้ไขแต่เมื่อสะสางหรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดประสบความสำเร็จก็จะเกิดลาภผลกับเจ้าชะตา ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีกันและลัคนาราศีกันในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ